สสบายดีท่านผู้ชม อ่า วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบหก เดือนมังกรปีสองพันยี่สิบสอง ตอนนี้เวลา อ่าบ่ายแก่ๆเนาะ บ่ายแก่ๆตอนนี้ข้าพเจ้าอยู่ขอนแก่นเด้อท่านผู้ชมเด้ อกำลังเดินทางที่มุ่งหน้าไป นครราชสีมาพุ่นละเด้อ ว่านั่นนะ ก็แนะนำมัน ผู้เดินทางนำ การเดินทางจากอุดรมาขอนแก่นนะ ก่อนที่เข้ามาฮอดขอนแก่นเนาะทางเลี่ยงเมืองนะ ก็มีรถติดเด้อ จำนวนหนึ่งเนาะเนื่องจากว่าเพิ่นมีการปรับปรุงปรับแปลงซ่อมแปลงเส้นทาง เนาะสร้างสะพาน หรือว่าขัวเนาะ ไม่อยู่เส้นทางสิ ใกล้สิฮอดทางเลี่ยงเมืองเบื้อง เหนือหั่นน่ะ จึงค่อยว่า แนะนำ ทางผู้ ชมที่ว่าผู้ที่ว่ามักเดินทางไปพุ่นไปพี่ก็ สิเข้าหรือสิออกก็พยายาม เอ่อ เพื่อเวลาไว้น้อยนึงเนาะ พอรถมันติด ติดก็บ่ติดหลายดอกก็แต่ว่าก็เฮ็ดให้เสียเวลาประมาณ สิบห้านาทีเนาะท่านผู้ชมโอ้ โอ้ย โอ้ย ซาดแล้วนี่ติดเทื่อ เออเจ้าก็บ่ได้ถ่ายรูปบ่ได้ถ่ายคลิปไว้เนื่องจากว่า เนาะกล้องเขาเจ้าก็มันต้องได้ชาร์จแบตเตอรี่ไว้ เนาะ แบตเตอรี่มันต่ำ ก็เลยบ่ได้ถ่ายไว้ให้เบิ่งว่ามันรถติดแบบใดเนาะตอนเข้ามาจาก อุดรที่เข้าไปหาขอนแก่นทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นเบื้องเหนือ ก็เลยว่า เลยว่าบ่ได้ ถ่ายคลิปก็ถือว่า มาฮอดพี่ละชาร์จแบตเตอรี่ได้เต็มแล้วก็จึงค่อยว่า เนาะ ไปถ่ายคลิป แต่ว่าเข้ามาในเมืองขอนแก่นแล้วก็เห็นนำกันหั่นล่ะรถติด สมควรก็เนื่องว่าเวลายามแลงเนาะ ยามแลงตอนนี้บ่ายตอนนี้บ่ายสี่โมง เกือบห้าโมงบ่ายสี่โมงสี่สิบนาทีเนาะ ก็ถือว่ารถก็หนาแน่นสมควรก็สิให้ว่าติดก็บ่ถึงขั้นเนาะส่วนหลายก็เป็นติดอยู่ไฟแดงจอดไฟแดงหั้นน่ะท่านผู้ชมเอ้ย เนาะของธรรมดาแหละแต่ว่าในช่วงโควิดก็ถือว่ารถ เนาะอยู่แล่นอยู่ขอนแก่นนี่ก็ถือว่า ปกติเนาะคันว่าก่อนโควิดบ่ให้เว้าละ ทางอันน่ะ เนาะทางอันนั้น ถนนมิตรภาพทางหลวงหมายเลขสองตัวนี้นี่ก็ถือว่า ติดตลอดหั้นแหล้วคันก่อนโควิดน่ะเดี๋ยวนี้มัน หลังโควิดมาแล้วมันก็มีคนเดิน เดินทางหั้นน้อยลง เนื่องจากว่าไผๆก็พยายาม อันบ่ออกบ้านออกเรือนเพื่อว่าเป็นการ ให้มีความเสี่ยงต่ำในการ ติดโควิดเนาะ แพร่ระบาดโควิด สิบเก้า หั้นนะ ฉะนั้นจึงค่อยว่า ให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชม ได้เห็นนำกันจั่งซี้แหละเนาะ นี้ นี่เป็นจังหวัดขอนแก่นในเมืองขอนแก่น กำลังแล่นไปตามเส้นทาง มิตรภาพทางหลวงหมายเลขสอง ทางหลวงแห่งชาติหมายเลขสองเนาะ เบิ่งเอา เนาะท่านผู้ชมเนาะผู้ใด อยู่ต่างประเทศบ่มีโอกาสได้มาก็เบิ่งนำกันว่าขอนแก่นเพิ่นเจริญรุ่งเรืองแนวใด ก็เบิ่งไปหั้นแหละ เนาะ นี่ข้าพเจ้าสิมุ่งหน้าไป นครราชสีมาเนาะ อำเภอบ้านไผ่พุ่นละ เนาะ เจ้าก็ ขับรถมาก็ คือ วางแผนคาดเคลื่อนหน่อยหนึ่งคือว่าสิมากินข้าวสวยอยู่ ขอนแก่นนี่ก็เลยว่ามันก็เลยบ่แม่นข้าวสวยสิเป็นข้าว เป็นข้าวสวยแต่ว่ากินตอนบ่ายแก่ๆเนาะตอนบ่ายแก่ๆสิไปกินอยู่อันนั้นอันนั้นนั่นแหละเคยกินนั่นแหละแม่นหยังอำเภอบ้านไผ่หั้นแหล้ว เนาะ อำเภอบ้านไผ่มันเป็น มันเป็นร้านอาหารแบบอยู่ในห้างมันก็สิมีถูกหลักอนามัย แล้วก็ ปลอด สารพิษ หรือว่าปลอดอันไวรัสโควิด สิบเก้า พอสมควรอยู่อันนั้น ถึงสิเป็นห้องแอร์แต่ว่าเพิ่นก็ มีการ อนามัย ฉีดพ่นยาอยู่ตลอดเวลาเนาะ ร้านอาหารโตนั่นชื่อว่าอาหาร และอาหารนี่ยังอาหารสุกๆนี่ล่ะเขาเจ้าก็ บ่เคยจำได้จักเทื่อ ลืมอยู่เรื่อยๆเว้าแล้วก็ผิดอีก มีสุข ร้านอาหารมีสุขเด้อท่านผู้ชมเด้อ เขาเจ้าแต่ละคลิปเขาเจ้าเขาเจ้าไปไปมาเขาเจ้าก็ออกอยู่เรื่อยๆแต่ว่า ก็ ลืมบ่จื่อเห็นนำกันละอัลไซเมอร์ ขึ้นสมองแล้วก็ ความจำก็เสื่อมไปแหละมันลงมาคืนแล้วก็จื่อได้จำได้เนาะ แบบนั้นน่ะ อันนี้แหละ ท่านผู้ชม ชีวิตคน ขับรถนักเดินทาง แม่นว่าอยากให้ฮู้ว่าเห็นนำกันต่อผู้ที่ว่าขับรถเดินทาง ไปไสมาไสให้ก็บอกชี้แนะกัน ถนนตัวใดมันมีรถติดหลายถนนตัวใดมันเป่เพมีการซ่อมแปลงบำรุง ถนนตัวใดมันถูกน้ำท่วมบ่อิหยัง เขาเจ้าก็ติดตามคือกันติดตาม อัน YouTube ของผู้นักเดินทางหลายๆท่านเนาะ ติดตามเพื่ออยากเพื่อรู้สถานการณ์ เนาะในการสัญจรในการขับรถอยู่ในตามเส้นทางหลวงของ เนาะ ประเทศไทยเนาะ ว่าเส้นทางทางหลวงประเทศนี้มัน มันหลวงหลายภายมากแท้ใดหั่น เรื่องราวหั่นน่ะ จังว่าคันถ้าว่ามันติดอยู่บ่หนึ่งเราก็หลีกเลี่ยงไปบ่หนึ่งได้หั้นนะ มัน เพราะเส้นทางมันบ่เป็นเส้นทางเดียวมันสามารถเลี่ยงไปทางอื่น ได้คือกันหั้นน่ะเด้อท่านผู้ชม หมาย แล้วเราค่อยเมื่อเราฟัง อันนั้นเมื่อเราฟังหรือว่าเบิ่งอันคลิปของแต่ละคนเราก็สามารถ อันนั้นเลี่ยงกัน ทางที่ว่ามันมีรถแออัดบ่มีสถานการณ์บ่หยังได้อะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ YouTube YouTube นี่มันออกเขาเจ้าออกนี่ออกไวๆไวๆ หลังนั่นเด้หลังจากอัน ถ่ายคลิปนี่มีได้ชั่วโมงเดียวสองชั่วโมงมันก็ออกได้ละ ข้าพเจ้าคือกัน เขาเจ้าก็ถ่ายออกถ่ายแล้วนี่อีกสองชั่วโมงก็สิได้ออก เนาะให้ผู้ให้ผู้ เดินทางก็ ทันกับสถานการณ์ในการติดตาม เนาะการแล่นสัญจร ตามเส้นทางเนาะหลวง แห่งชาติของประเทศไทยเนาะก็คือตอนนี้อยู่ที่ ถนนมิตรภาพทางหลวงหมายเลขสองเนาะ นี่ หนทางเพิ่นก็ถือว่าเพิ่นได้ ปรับปรุงปรับแปลงขยายได้ อาจจะว่าได้มาตรฐานสากล ระดับ พู้นแหละระดับต้นๆของ อาซีพู้นล่ะว่าซั่นต่อไป ในอาเซียนนี่ก็ถือว่า ถนนทางประเทศไทยถือว่า อยู่ในอันดับหนึ่งๆพู้นแหละ รองมาจากอันมาเลเซียบ่นั่นนะ ในอาเซียนเฮาแต่ว่าในอาซีเฮานี่ แปซิฟิกนี่ก็ ก็แม่น ก็แม่นรองมาจากอันนั้นนะ อันญี่ปุ่นเกาหลีหั่นนะเนาะท่านผู้ชมก็ไปไปในรูปแบบนั้นล่ะรูปการแนวนั้น เบิ่งไป แบบนั้นครับ เพราะว่าแถวนี้มันก็ ให้ทราบนำกันฮะมันมีอันนั้นไฟแดงหลายมีสี่แยกหลายฉะนั้นจึงว่า ต้องได้จอดไฟแดงอยู่ตลอดให้เราเสียเวลา เนาะในการจอดไฟดอกไฟแดงถือว่าหลายสมควรหั่นน่ะเรื่องราวมันหั่นเนาะ นั้น ค่อยว่า นี่เห็นบ่ ยามมื้อแลงบ่ายสี่โมงห้าโมงก็ของธรรมดาแล้วคนเลิกลาเลิกการแด่ ส่วนหลายแม่นรถขนส่งเพิ่นก็ฟ้าวแก้เครื่องแก้ของไปส่งให้มันถึงจุดหมายปลายทาง เนาะ บ่อนสินค้าสิลงว่าซั่นเถาะไป ไปถึงปลายทาง นั้น รถมันก็ ติดแด่น้อยหนึ่งก็ของธรรมดา เนาะ ให้เห็นได้เบิ่งนำกันไปซี้แหละ แล้วครับในช่วง มื้อเว้นมื้อหยังก็อาจจะบ่หลายเนาะ คันช่วงแลงช่วงค่ำแล้วอยากว่าหลายโลดเพราะว่า ช่วงค่ำนี่แฮ่งหลายเพราะว่ามันเป็นรถขนส่งเทรลเลอร์สิบล้อยี่สิบสองล้อต่างๆ สัญจรหลาย ก็สิเริ่มแต่ตอนนี้นี่แหละไปหั้นน่ะ รถขนส่งหลายคันรถขนส่งหลายเขาเขาเจ้าเขาเจ้ามันแล่นช้า แล่นช้าแล้วก็เฮ็ดให้มัน รถน้อยนี่ ตามตูดตามหยังมันก็ช้าไปนำ เราสิแซงก็แซงลำบาก หั้นน่ะ ที่ค่อยว่า แม่นมาแลกเปลี่ยน ข่าวสารนำกันเนาะข้าพเจ้าตอนนี้อยู่ขอนแก่น ขอนแก่นแล้วกำลังสิออกไป อันนครราชสีมาพู้นละบัดนี้นะ ไปอำเภอบ้านไผ่พู้นละอำเภออัน พู้นแหละ ต่อๆไปแล้วก็ จั่งใดก็สิพยายามคอยขับรถไปจั่งซี้แหละ ฮอดไสก็ได้นอนหั้นว่าต่อไปค่ำแล้วก็นอนก็บ่หมายความว่าสิหักโหมตัวเองขับรถจนดึกจนดื่น กะว่าค่ำแล้วเราก็นอน นอนอยู่ไสก็ ก็ที่จริงเป้าหมายหลักก็สินอนนครราชสีมาล่ะเนาะท่านผู้ชมเนาะ แต่ว่าพอดีมัน สิสิสิฮอดช้าแด่ก็ ก็สร้างเนาะเราได้กินข้าวกินน้ำตอนนี้แล้วก็ไปฮอดนครราชสีมายังค่อยกินข้าวแลงบาดเดียว เนาะ นี่ล่ะท่านผู้ชมแม่นรถขนส่งจำนวนหลายเดี๋ยวนี้หั้นน่ะเพราะว่า อันที่ว่าประเทศไทยเพิ่นมีการพัฒนาเริ่มหลังจากที่โควิดซาลงมาได้หน่อยหนึ่งเนาะ การพัฒนาการสร้างสาการจับจ่ายใช้สอยการ มันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแล้ว มันก็ต้องรถขนส่งมันก็ต้องหลายขึ้นหลายขึ้นหลายขึ้นแจกเครื่องแจกของแจกยายสัญจรแจกยายให้กันได้เพื่ออุปโภคบริโภคต่างๆเนาะ ก็เป็นกฎเกณฑ์ของ ทำของ วัฏจักรของการดำรงชีวิตของแต่ละประเทศหรือว่า ในทั่วโลกเขาก็แม่นนี่แหละหั้นนะ เนาะท่านผู้ชม ก็ต้องมีการสัญสัญจรแจกยายกันนี่บ่นำทางเบื้องซ้ายมือผู้เขาเจ้าขับมาแล้วเขาเจ้าเมื่อยเขาเจ้าก็แวะแล้วเขาเจ้าก็นอนอาจจะนอนก็บ่เป็นหยังขอเพียงเฮาแวะ อันขอบทางได้เนาะผู้ใดยังไปได้ก็ไป เนาะเรื่องราวแนวนั้น คือรถเบื้องขวามือรถเทรลเลอร์คันนี้นี่เมา เมาเลนขวาไปเลยเราก็ได้ อันน่ะเพื่ออยากคือสิแม่นเราก็ฟ้าวฟัง ไปส่งสินค้าให้มันถูก ต้องตามเวลงเวลาที่นัดหมายบ่หรือจั่งใดที่จริงเขาก็บ่ให้แล่นดอกขวามือนี่นะเพิ่นต้องแล่นอยู่ซ้ายมือแต่เพิ่นเอาว่าซั่นกินทางกินทางหมู่ไปเลยนะอยู่ขวามือน่ะเพิ่นแล่นไวก็แล่นบ่ได้เด้หั่นน่ะ เพิ่นก็แล่นได้แต่แปดสิบสุดเหยียดเพิ่นแล่นได้แต่แปดสิบ นั่นน่ะตามระเบียบหลักการถ้าแล่นเกินนั้นถือว่าผิด กฎระเบียบจราจรและคันมาแล่นมาแล่นเบื้องขวานี่หลายๆนี่ก็ผิดระเบียบจราจรคือกัน นั่นจึงว่า รถเทรลเลอร์ วังหนึ่งที่ว่ากายมาถือว่าเราก็ ปฏิบัติบ่ถูกต้องตามระเบียบของการในการสัญจรเนาะ ที่ตามท้องถนนเนาะ ถ้าว่าถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจเพิ่นเห็นเนาะ เพิ่นก็จะ เพิ่นก็จะเอิ้นมากักมาปรับมาไหมมา เนาะมาใส่นะ มาปรับทัศนคติว่าซั่นต่อไปนะคือตัวซ้ายมือนี่บ่เราเฮ็ดถูกต้องเราขับนี่ เราขับอยู่เบื้องเลนซ้าย เนาะเลนซ้ายเราก็แล่นบ่เกินแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เอาให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นกันแบบนี้เลยเนาะ เรากำลังมุ่งหน้าสิไป อำเภอบ้านไผ่เนาะแล้วก็ไป อำเภอบ้านไผ่แล้วก็สิไปหาอำเภอพล เนาะ ไปหาอำเภอพลแล้วก็สิแวะกินข้าว กินข้าวสวยเนาะอยู่อำเภอพลนั่นแหละอีกประมาณนั้น สิบห้านาทีก็ฮอดแล้วนี่นะใกล้แล้ว แต่ว่าแวะกินข้าวอำเภอพล หันก็พอดีหมอเจาะแล้วกินข้าวสวยแต่ว่ากินตอนบ่ายแก่ๆ ก็จะเป็นละการเดินทางมันเป็นแต่ละท่านผู้ชมมันบ่สามารถ ที่จะกำหนดว่าเราต้องกินข้าวเช้าตอนชั่วโมงต้องกินข้าว เออตอนเช้าตอนให้มันถึงโมงบ่ตอนสวยต้องกินให้มันถึงโมงบ่ กินข้าวแลงให้มันถึงโมงมัน มันมันมันจะปฏิบัติบ่ได้เพราะว่าขับรถอยู่ในรถ มันจะจอดก็จอดบ่เป็นห้านกิน อาหารมันก็บ่ได้ มันก็บางอย่างมันก็บ่ถูกปากเราเราก็อยากกินห้านที่ว่ามันถูกปากเราแล้วมันเราบ่ฮอดเทื่อ มันก็เลยได้สวยได้น้อยหนึ่งหั่นน่ะ จากกินข้าว อันนั้นน่ะสวยอยู่อำเภอโพนนี่แล้ว เดินทางต่อเมื่อเดินทางต่อแล้วไปฮอด นครราชสีมาแล้วก็ไปกินข้าวแลงอยู่หั่นอีก ก็สิกินข้าวแลงเอาเอา เอาคำเอาดึกๆแด่พุ่นแหละสองทุ่มพุ่นแหละค่อยสิได้กินเนาะ กินแล้วก็เนาะอาจจะนอนเท่านั้นแหละนอน แวะนอนโรงแรมแล้วก็มื้อเช้าค่อยว่ากันใหม่หั้นนะเนาะอันนี้ แม่นวิถีชีวิตของ เอ่อคนขับรถเดินทางเนาะ แนวใดก็ถือว่าแลกเปลี่ยนประสบการณ์นำกันผู้บางคนก็ปฏิบัติแนวหนึ่ง บางคนก็ปฏิบัติแนวหนึ่งแต่ว่าข้าพเจ้าก็ได้ปฏิบัติแบบนี้แหละทุกๆครั้ง เนาะ กินข้าวนี่บ่ตรงเวลาจักเทื่อล่ะ สำคัญแม่นจิบน้ำได้ดื่มน้ำอยู่ตลอดก็ถือว่ามีแรงใจแล้ว เพราะรถรถรู้สึกว่ารถเทรลเลอร์ สองล้อล้อแก่เครื่องนี่หลายสมควร มื้อนี้เฉพาะมื้อนี้เด้จักเขาเจ้าแก่ไปไสแก่จากเหนือลงใต้เด้ อาจจะเป็นเครื่องที่ว่ามาจาก อันนั้นน่ะฝั่งสปป.ลาวบ่ข้ามมาแล้วส่งต่อไป อันน่ะลงไป กรุงเทพหรือว่าสี่มุมเมืองบ่อันนั้นข้าพเจ้าก็เดาบ่ได้เพราะว่า อันสินค้าเพิ่นนี่เพิ่นเอาใส่อัน แล้วเพิ่นก็ปิดเด้ เนาะเพิ่นปิดไว้มันบ่รู้ว่ามันหยังบางเทื่อก็แม่น สินค้าที่ว่าระหว่างอันนั้น ระหว่างแขวงต่อแขวงนี่ก็มีหั้นน่ะ เนาะ อาจจะว่าก็ได้ระมัดระวังเพราะเพิ่นขับรถ เทรลเลอร์นี่ก็ถือว่ามี เนาะ สมควรเด้หั้นน่ะเบิ่งตาม ตามเขาเจ้าเบิ่งก็ถือว่า สิมีผู้ที่ว่าขับรถโดนนานหลายก็ง่วงหนองง่วงนอนไปยาม สี่ห้า โมง เป็นเบิดอยากว่าเป็นน่ะคันผู้ใดบ่ บ่ชำนาญในการ เนาะขับรถหรือว่าในการ ในการดำรงชีวิตแบบคนขับรถเนาะให้มันแทดเหมาะกับสภาพ ความเป็นจริงว่าซั่นต่อไปนะ นี่ข้าพเจ้าก็ถือว่าขับอยู่ใน บ่บ่บ่ไหวก็มีแต่แปดสิบ สุดเหยียดก็เก้าสิบก็ตามก้นตามตูดนี่แหละเตาตูดรถคันข้างหน้านี่แหละ ไปเรื่อยๆเราไปไวเราก็ไปไวเราไปช้าเราก็ไปช้าก็บ่ บ่ได้จำเป็นว่าสิโอ้ย สิ ฟ้าวสิฟังสิแซงบ่เอาตามเราไปนี่เราไปได้เท่าใดเราก็ไปนำเรานี่รถ รถทางหน้าคันสีขาวไปตามเรานี่ละ ห่างห่างเราได้น้อยหนึ่งย้อนเพื่อเขามามานะ ห่างเราไว้ประมาณสิบสามเมตรแล้วนะ นี่ล่ะนี่เว้าถึงประสบการณ์ เนาะต่อท่านผู้ชมก็คือผู้ที่ว่า อันน่ะขับรถขับรางเดินทางไปเรื่อยๆก็ให้ อ่าบทเรียนให้แก่ผู้ที่ว่าคนรุ่นใหม่ที่ว่า ยังบ่ชำนิชำนาญในการขับรถเนาะ เดินทางไกลนี่เฮ็ดแนวใดก็ สู่คนสู่ชี้แนะเนาะให้กัน ที่ว่าปู่สอนหลานแล้วก็หลานสอนปู่ไปซั้นแหละ อ่า เอา เบิ่งไปจั่งซี้แหละว่าผู้เขาเจ้ามีชำนิชำนาญเขาเจ้าก็แซงเราไป แซงขวาบ่ได้เขาเจ้าก็แซงซ้ายเราไป ก็แล้วแต่เนาะเขาเจ้าชำนาญแล้วเขาเจ้าก็ เก่งว่าซั่นต่อไป แนวใดมันสิบ่บ่ผิดต่อกฎระเบียบจราจรเราก็เฮ็ด ตอนนี้เราก็จำเป็นได้ขับรถอยู่เบื้องขวาตลอด เพราะว่าหยัง เพราะว่าซ้ายมือมีรถเทรลเลอร์แก่เครื่อง ว่าแต่ยี่สิบสองล้อ สิบล้อ สิบสองล้อแล่นอยู่ตลอดนะ อยู่ซ้ายมือนี่น่ะ ซ้ายมือนี่มีแล่นต่อต่อต่อกันตลอด ถ้ารถน้อยจำเป็นต้องได้มาแล่นอยู่เลนขวามือพี่เบิด ผู้ใดที่แซงก็ต้องได้แซงซ้าย ผู้ใดฟ้าวผู้ใดฟังแด่ท่านผู้ชมก็เบิ่งเอา ข้างทางของเพิ่นปลูกอ้อยปลูกหยังโอ้หลายเพิ่นพัฒนาบ้านเมืองเพิ่นเนาะบ่พัฒนาก็บ่ได้บ่มีข้าวกินเด้อ้อยก็เฮ็ดเพื่อไปผลิตน้ำตาลเนาะผลิตน้ำตาลผลิตหลายๆอันนะแล้วส่งขายออกต่างประเทศเนาะน้ำตาลนี่ถือว่าอันชีวิตมนุษย์เฮานี่นะถือว่าต้องการน้ำตาลนี่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เด้ในในอาหารต่างๆนี่แม่นต้องแม่นมีน้ำตาล เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นจึงค่อยทุกอย่างมันแม่นน้ำตาลหมดอาหารการกินอยู่ในที่ว่าเรากินเราใช้เนาะคือเราเลี้ยงในอาหารทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ มี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะมันเป็นมันน้ำตาลข้าวเหนียวก็มีน้ำตาลข้าวเจ้าก็มีน้ำตาลผักก็มีน้ำตาลเนาะอ่ามันก็รวมๆอยู่มันก็กวมไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเนาะของการบริโภคของคนอาหารต่างๆอย่างป่านนั้นเรายังไปกินน้ำน้ำหวานอีกเนาะกินน้ำหวานแล้วไปกินอันนั้นอันนั้นอย่างซาหวานซาใส่น้ำตาลอย่างอย่างก็มีน้ำตาลเพิ่มเพิ่มเข้าเติมอีกจากอาหารแล้วนะเราจะคอยน้ำตาลนี่มันจะเป็นอันเขาเอิ้นว่าเพิ่มแคลอรี่ให้แก่ให้แก่มนุษย์ร่างกายมนุษย์เราต้องการแคลอรี่อันน่ะแคลอรี่เนาะเพื่อไปเสริมสร้างความแข็งแรงเนาะความแข็งแรงขอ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 งกล้ามเนื้อกล้ามหยังในมนุษย์เรานี่แหละคันว่าเราได้มีน้ำตาลเพียงพอร่างกายเราก็สิมีเหือมีแฮงคือว่ามีเหือมีแฮงสมบูรณ์เนาะคันน้ำตาลนั่นน่ะคันว่าอันอันเฮาอาจก็มีผลผลดีและผลเสียเนาะ ถ้าว่าเรากินน้ำตาลหลายเนาะก็เฮ็ดให้เราหั่นเกิดอันมีเบาหวานเบาหวานหมายถึงว่าร่างกายเรามันมันบ่สามารถที่จะไปไปไปแยกเนาะไปแยกระหว่างอันอันอันดีของน้ำตาลให้เอาไปเลี้ยงเลี้ยงร่างกายเนาะอันที่ว่าขี้ร้ายเป็นกากน้ำตาลไปหยังอันน่ะแล้วมันแยกบ่ได้เนาะบ่มีความอันนั้นร่างกายเราแยกบ่เป็นเป็นอยู่แต่ว่าบ่เก่งหั้นน่ะร่างกายคนมันก็แตกต่างกันเมื่อแยกบ่เก่งมันก็เฮ็ดให้คนน่ะเกิดมีเขาเอิ้นว่าเป็นเบาหวานขึ้นมาคือพอได้ลดก็กินน้ำตาลหรือว่ากินน้ำตาลเทียมไปหั้นน่ะเป็นแบบนั้นล่ะเนาะท่านผู้ชมแม่นว่าอันนี้เป็นเคล็ดลับความรู้ประสบการณ์อันหนึ่งเล็กๆน้อยๆเพื่อเล่าสู่นั่นน่ะท่านผู้ชมฟังเพราะว่าข้าพเจ้าขับรถขับรถนี่ถ้าว่ามีแต่ขับรถนี่มันอยากง่วงนอนหรือว่าเหงานอนหรือว่ามันทุกข์ใจเรื่อยไปเนาะขับรถบ่ได้เว้าบ่ได้ว่าสมมุติหั้นน่ะอันเว้าไปจั่งซี้ก็ให้เนาะให้ท่านผู้ชมฟังไปซะละอันใดอันใดมันถูกก็เนาะฟังเอาอันใดมันบ่ถูกบ่แม่นข้าพเจ้าเว้าถูกเบิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะถูกแด่บ่ถูกแด่นั้นเพลิดเพลินสำคัญแม่นว่าข้าพเจ้าหั้นเน้นหนักเรื่องว่าความเพลิดเพลินเนาะความเพลิดเพลินความม่วนความซื่นนะบ่ให้บ่เอาเรื่องอื่นเอาเรื่องความม่วนความซื่นนี่เพลิดเพลินไปเพื่อสร้างบรรยากาศในเวลาเราขับรถนี้อ่านะท่านผู้ชมลางคนก็ขับรถก็ฟังเพลงไปหั้นน่ะเนาะลางคนก็ขับรถก็ลมกันไปแต่ว่าข้าพเจ้ามันก็ฟังเพลงก็ฟังเรื่อยหลายมันก็เบื่อเนาะฟังเพลงลางเทื่อก็มีแต่เพลงเก่าฟังเพลงใหม่ลางเทื่อมันก็บ่ม่วนฟังเพลงเก่าก็ม่วนก็ฟังเรื่อยๆเรื่อยๆหลายมันก็บ่ได้สร้างบรรยากาศอันใหม่ๆเขาเอิ้นมันบ่มีรีแลกซ์ว่าซั่นไปบัดนี้มามันอันน่ะยุคสมัยใหม่นี่มันมันเลยมีอั่นมี YouTube นี่เนาะ YouTube นี่เราได้เบิดทุกแบบเราอยากฟังเพลงก็ได้เนาะเราอยากฟังข่าวก็ได้เราอยากอันนั้นอันนั้นเบิ่ง เบิ่งการสัญจรของแต่ละประเทศเนาะ การสัญจรการขับรถขับรางแต่ละประเทศ หรือว่าการท่องเที่ยวแต่ละประเทศนี่ ก็ได้ถือว่าเฮาหมดสารพัดเนาะ ประโยชน์ YouTube นี่นะ ข้าพเจ้าก็ขับรถก็ ก็บ่ได้เบิ่งดอกก็เปิดถึงจะเปิดฟังเสียง คันข้าพเจ้าถ่ายคลิปข้าพเจ้าก็ได้ปิดเสียงเพราะว่ามันสิเข้ามาใน เนาะเพียงแต่ อัดเสียงไว้จนกว่าว่าข้าพเจ้าถ่ายคลิปแล้วจึงค่อยสิ เปิดเนาะข้าพเจ้าก็เปิดตลอดแหล้ว เนาะ YouTube มันก็เปิดให้เบิ่งตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วบ่มีหยุดแล้วเบิดคลิปนี้มันก็ออกคลิปใหม่เบิดคลิปใหม่ออกคลิปหน้าเบิดคลิปหน้าออก ต่อๆๆๆไปเลยเฮาบ่จำเป็นที่ไปเตะไปต้องหยังมันมันออกให้เฮาเบิ่ง เฮาบ่เบิ่งเฮาก็ขับรถเฮาก็บ่เบิ่งเฮามีแต่ฟังเสียงเอา เนาะแบบนั้นแหละท่านผู้ชม งั้น เดี๋ยวนี้ใกล้สิฮอดอำเภอพลแล้วก็สิ กำลังท้องกำลังฮ้องจอกๆแจ๊กๆหิวข้าวหิวน้ำไปเด้ คันเอ่อน่ะจึงค่อยว่าเว้าไปนำหิวไปนำก็สร้างมันแหล้ว เนาะ ท่านผู้ชมเอ้ยก็หิวแล้ว ตอนหิวมานี่เห็นหยังก็คือว่าสิแซ่บเห็นนะ เขาขายน้ำผึ้งอยู่แคมทางอะโอ้คือสิหวานจ้อยๆแซ่บหั่นน่ะ น้ำผึ้งแท้อีกเพิ่นเขียนเด้ขายน้ำผึ้งแท้ เนาะมันแพงเพราะว่าน้ำตาลแพงตอนนี้หั่นน่ะจึงว่าน้ำผึ้งก็เลยว่าแพงไปตามๆกัน นั่น เอาค่อยแล่นไปเด้อท่านผู้ชมเด้อจะได้ ก็สิฮอดเนาะ อำเภอพลนะครับเจ้าก็สิอันนั้น หยุดคลิปไว้ก่อนเนาะเพราะว่ามันก็บ่มีหยังแล้วเป็นเส้นทางโล่งโปร่งนำบ่บัดฮอด อัน อันอำเภอพลหรือว่าบ่อนสิแวะกินข้าวเขาเจ้าค่อยสิถ่ายคลิป ให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะเอา ขอให้บรรดาท่าน เนาะท่านผู้ชมทั้งหลายที่ว่าได้ชมอยู่เนาะก็ สุขภาพ แข็งแรงอายุมั่นขวัญยืน เนาะทำมาค้าขายหั่งมีร่ำให้รวย เนาะในช่วง วันพุธจีนปีใหม่อัน อันจีนนี่ก็ ให้พากัน เฮงเฮงรวยรวยเนาะนำกันเมิดบ่แต่ว่าชาวจีน ชาวไทยชาวโลกให้เฮงเฮงรวยรวย นำกันหมดทุกคนเด้อโชคดีโชคดี